โอเค หลังจากที่พวกของเรานั้นได้ขี่เรือก็มาเจอลุงสมานแล้ว ไอ้พวกของเรานั้นก็ได้ไปคุยกับลุงสมานคนแรกเลย ลุงก็บอกว่าความจริงแล้วลุงจะเข้าไปในเมืองอยู่นะ แต่ว่าด่านหน้าเมือง แต่ว่าด่านหน้าเมือง แต่ว่าด่านหน้าเมืองชั้นสองเนี่ย ก็จะทำไงดี อืม อืม อ๋อลุงสมานคิดออกแล้ว ไปเลยไอ้พูด ไอ้พวกเราไปไหนนะ โอ้ย โอ้ ปู สไลด์ป้า ปู โอเคเครื่องพังเลย โอ้ไม่นะลุงสมาน ไม่นะลุงสมานเขาขาดแล้ว อย่าเตือนไม่ดี ไงไอ้หนูเกมเป็นอะไรคือผมดีว่าจะไปจัดการประเทศนี้ ตอนนี้ลุงสมานกับแตกตายฮะ เออไม่เป็นไรหรอกลุงดูแล้วไม่เสียอะไรล่ะ อันนี้เอาคนยาที่ปาใส่ศพลุงสมานซะ เออลุงสมานฟื้น อ่ะ อืมคนยามันต่างไงที่เจ้าได้พลังนี้มา ลุงสมานกลับเป็นวัยหนุ่มอีกครั้งหนึ่ง แล้วท่านคือใคร กับกับพวกมันในป่านี่ไง กับพวกมันในป่านี่ไง ได้เวลาบินหนีชู นี่ รู้สึก รู้สึกว่าพวกมันเขาลืมอะไรฮะ นี่ไงลุงสมานเขาลืมอันนี้ นี่ไงไม่ใช่ลุงสมานสิไม่ใช่ลุงสมานสินพันธ์พวกมันลืมอันนี้ไง ลุงมันลืมอันนี้ไง กระทาไฟจะไปทำอะไรล่ะ ตามที่เลย ไป โอเค รู้สึกว่าขานั้นจะหายฮะ ฟู ฟู คาถานั้นกลับมา แต่ดูนี่เสียว่าเคยมาด้วย สวมเครื่องแต่งกาย แกคืออยากพวกเราคือทหารเราจะจัดการแก ปี้ แก หายไป อ้าวอ่ะ งั้น อาหารถอนถอนถอนกายออก รู้คิดว่าไม่มีใครสงสัยหรอ ไม่ไม่มีใครสงสัยอยู่แล้วไปรีบเดินเข้าบนกันเถอะ ได้เลย พุ่ง พุ่งไปคิว ปู เออให้ผู้ทหารมาแล้วเหรอ นี่อาวุธใหม่ สามารถทำลายได้สิ่งทุกอย่าง นี่ นี่ กึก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  ไม่มีอะไรเลย ไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่ามันทำได้ ไม่เชื่อหรอ เซฟอันนี้ไว้ก่อน แต่หม้อนี้มันยังสามารถพกพาได้ด้วยโดยโดยโดยการย่อส่วน งั้นเหรองั้นเองเจ้าของเขาสร้างเราเข้าไปในหม้อนี้ดูที่ไหนได้ไหม ได้ อ่ะจับทหารเกณฑ์สองคนมา โฆษณาแป๊บนึง นี่เราเกมไม่รอบเหตุการณ์โฆษณาออกไปในต่อแล้ว หม้อนี้ดิ ฟู หมด แค่ว่าจะรอดไหม แค่ว่าจะรอดไหม ไม่รอด หม้อนี้มันย่อหม้อนี้มันทำลายได้ทุกสิ่งเลยเหรอ แต่ไอตัวที่มันขีดเข็มสียาสีดำล่ะ ปิด มีเศษซากไหม โอเค งั้นหม้อนี้เราก็ทำการ เป็นอาวุธเลยเลย โอเคแล้วก็ทดลองวิธีต่อไป ไอ้หม้อนี้ใช่ไหมที่มันสร้างลูกผสมได้อะ เฮ้ยเอาเครื่องใหม่ก่อนผลไม้แตกไม่เชื่อ โอเคตามไปตอนผลไม้มาเสร็จเลยแล้วกันนะ โอเคไม่อยากให้มันเสียเวลาแล้วเลยตัด แก้วมังกรผสมกับนมบักแอปเปิ้ลอยู่ ใช้ด้วยมันต้องเป็นสัตว์ลูกผสมนะ ดีของดีแบบนี้สามารถสร้างกองทัพได้ด้วยผลไม้ งั้นผมไม่ได้เก็บไปด้วย ไปแล้ว ไปเราไปบุกหมู่บ้านดูไปเราไปบุกหมู่บ้านกันเลย ไอ้เหี้ยตัวมันกัน เออ เออเหี้ย ตาย เรานี่ต้องกำจัดพวกที่อาจจะเป็นภัยอันตรายก่อน อืมเข้ามาเลย ขวานนะ อืมขวานอันนี้ไม่ได้ก็เอาอันใหม่เลยแล้วกัน อืมค้อนเอ่อขวานเจ้าหญิงไม่ได้ อือหือ วิชาบัตรมวยกุลเขมร อือ ไปเรากำจัดหมู่บ้านได้แล้ว มีอย่างหนึ่งเรารวบรวมกบฏได้แล้วไปกบฏเดินทัพเข้าไปในเมือง ไป โอเคเครื่องมาจากไหน แอบมันมาถึง คิดว่าการมาตั้งฐานในป่ามันแย่นี่ลุงสบาย ใช่ นั่นกูนั่นขวดอะไรอะที่อยู่ในมือนะอ๋อขวดยาอมตะ ในที่สุดลุงสมานก็เป็นอมตะแล้วแต่วันนี้มันเป็นคน แต่ขวดนี้นี่จะไม่รู้ อือ ไม่รู้สึกแก่ลงแค่ไงแค่ลุงแก่โฆษณาโอเคคิดว่าการทั้ง เมื่อกี้เกมบักเมื่อกี้เกมบักหน่อย นี่ไงถิ่นฐานใหม่ถิ่นฐานน้ำกรด อ่า โอเค รู้แล้วว่าตรงนี้เราจะทำอะไร แต่ตรงนี้จะมีประโยชน์ในอนาคตแน่นอน ดังนั้น รู้แล้วว่าทำอะไร นี่ไง จับชาวเมืองมาก่อนเลย ไอ้พวกพวกนี้เจอในป่าทั้งนั้นนะ แล้วแกก็วาร์ปกลับไปด่านเก่า โอเค พาพวกชาวบ้านบางส่วนที่จะไป พาพวกชาวบ้านบางส่วนที่จะไปแจ้งพระราชา ไปโยนทิ้งและดี พวกกบฏก็เริ่มหน้าใหญ่ขึ้นแล้ว ไปเราได้เวลาไปบุกในพระราชวังกันนะ อ่ะ มาย้ายด่านเสร็จแล้ว ผู้สมานก็ได้พาพวกกบฏนั้น มามาถึงหน้าพระราชวังแล้วก็เจออาวุธชิ้นหนึ่ง ที่เรียกว่าคาถาน้ำแข็ง ตัวทดลอง ตัวทดลองตัวแข็งไปละ โอเค กลับมาเหมือนเดิม ไปแล้ว เดินทัพต่อจะเจออาวุธ เดินเดินกันแบบหน้ากระดานมาก มาถึงแล้วสินะพระราชวัง พระราชวังไซ พระราชวังเวอร์ชันจำลอง ไปเราเตรียมบุก ได้เลย ปุ้มเอื้อ ฟื้นคืนชีพ โดนแง้วบุตรเข้าไปได้ นี่ไง ปราสาทมันเริ่มลุกไหม้แล้ว ประตูก็หลุดแล้ว ไปเราเตรียมบุก ว้า ไปเราเตรียมบุก ประตูก็หลุดแล้ว ฟู ปัง ปัง ก็ถือว่าจบไปเพียงเท่านี้กับคลิป การเกิดการก่อกำเนิดสงคราม คลิปนี้ คลิปนี้นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ แล้วจากนั้นก็บ๊ายบาย